สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดสอง จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าหกเก้า แปดเก้าสี่ ห้าหกแปด สี่หกห้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ห้ากับแปดมาเหมือนกันต่างกันเจ็ดกับเก้า หกกับศูนย์นะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ